คลิปนี้นะคะ AiamLyn จะพาทุกคนไปเที่ยวที่นางาซากิกัน เป็นครั้งแรกที่ AiamLyn มา แล้วก็ AiamLyn ไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ อาจจะไปได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าจะพยายามถ่ายเก็บมา ให้ดูทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงห้าสิบสี่ นะคะ AiamLyn ขึ้นเครื่องตอน เก้าโมงยี่สิบ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่น
小さい飛行機。
ตอนนี้เราถึงนางาซากิกันแล้วนะคะ แล้วก็ เพิ่งออกจากเอ่อนางาซากิ airport นะคะ นางาซากิคูโค ตอนนี้เรากำลังจะไป เอ่อ สวนเขาเรียกว่าอะไรพิพิธพิพิธวพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ของนางาซากินะคะ ชื่อว่าเฮอันโคเอ็นนะคะ ตอนนี้ AiamLyn ตอนแรกว่าจะเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมก่อนนะ แต่ว่า ยังเข้าไปเช็คอินไม่ได้ ก็คือเช็คอินได้ตอน บ่ายประมาณบ่ายสองนะ เพราะงั้น AiamLyn ก็จะไปเที่ยวก่อนนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเจอกันที่เฮอันโคเอ็นนะคะ สวยมาก
こういうのを見てみた昭和さんじゅうねん。まだお父さん生まれてない。
そうね。<laughs> ตรงนี้นะคะคือสถานที่ที่เอ่อระเบิดนิวเคลียร์มาลงนะ ใช่ไหม ใช่นะคะที่คุณพ่อบอกเมื่อกี้คือสถานที่ที่ระเบิดลงมาแล้วเขาก็ทำเป็นสุสานแบบนี้นะคะนี่เลยใหญ่มากกว้างมากเลยนะคะ
ヌンセンハーモンコンタイレオ。
อืม 悲しい。ตอนนี้ลินก็ออกมากินข้าวแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารนะ เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าโรงแรมกันこれは何ですか？
皿うどん。
皿うどん。
長崎名物皿うどん。
これは特別の長崎。
ん
はい。
長崎は有名な皿うどん。ちゃんぽんの皿うどん。
ありがとうございます。
いい写真撮った。
รสชาติเหมือน
食べてごらん。
ซาลาเปาไส้หมูสับこれ名前は何？ルールパン。
えー、ルール、
ルーローパン。
うん。
ルーローパン。เป็นเนื้อหมูนะ แต่ว่า รสชาติคือเหมือนซาลาเปาไส้หมูสับอย่างนั้นเลย
ルーローハン。ルーローハンな。
รูโรหัน ของหวานของเราทาร์ตไข่ ไม่ได้กินทาร์ตไข่นานมาก ตอนนี้ไอรินเพิ่งทานข้าวเสร็จนะคะ แล้วก็ตอนนี้เพิ่งกลับมาพักที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเดินไม่ค่อยไหวนะคะ เขาอายุเยอะแล้วก็อาจจะเดินได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตกเย็นเนี่ยไอรินจะไปที่อินาซะยามะนะคะ ก็คือภูภูเขาอินาซะนั่นเองค่ะ เห็นว่าไอรินได้ยินมาว่านะคะ ถ้าเราขึ้นไปข้างบนตอนกลางคืนอะเราจะเห็นวิวเมืองทั้งหมดแล้วมันก็สวยมากเลย โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันนะ ウラバ公園ですนะคะ ค่าเข้าผู้ใหญ่หกร้อยยี่สิบเยนนะคะ นี่นะคะ ตั๋วเป็นแบบนี้นะ ก็คือเป็นเงิน <laughs> ไปเลย
いいじゃん。
อีแม่
いいじゃん。
คุณพ่อเหนื่อยแล้วนะคะ ดีนะมีบันไดแบบนี้
え
เราดูวิวได้ด้วยนะ สวยมาก อันนี้เป็นวิวช่วงแบบเย็นๆนะคะ มีแสงอยู่ กระจกเขาใสมากเลยนะ จริงๆตรงเนี้ยมันคือกระจกหมดเลยนะ ต่อเห็นหมดเลย ใสมาก แผนที่
いいよ、こっち、向こう行くか。
โอเค 案内してください、お父さん。
はい、わかりました。
<laughs>
じゃあ今日はここに泊まります。
いえ、ダメ。私の家です。全部のピンク色。
ピンクじゃない。
ピンクじゃないの。ピンク、
薄いピンク。
薄いピンク。そうなの。ศัพท์ใหม่นะคะ薄いピンクชมพูอ่อน お父さん、今おいくつですか？
ろくじゅうごさい、北シップハーです。
あ、タイ語わかるの？ <laughs> ประวัติศาสตร์ สวยมาก โอ้めっちゃ綺麗パパสวยมาก โอ้ยเป็นบ้านที่แบบ บรรยากาศดีมากเลย ถ้าตื่นเช้าแล้วมายืนตรงนี้แล้วคือแบบ fresh มีบอกปลาคาร์ฟอยู่ด้านล่างนะคะ สวยมาก นี่ที่นี่เขาขึ้นชื่อนางาซากิคาสึเทระนะคะ ที่นี่ดังมาก ในที่สุดเราก็แพ้ของหวานไม่ได้นะคะ สั่งเป็น soft cream นมกับคาสึเทระมานะ ลองกินดูว่า จะอร่อยแค่ไหน เขาเปิดไฟแล้วป๊าป๊ามิเตะ อุชิโร่ ว้าวคิเร
ライトアップ
คิเรนะ สวยอ่ะ ดูเลยจ้ะ ทางเข้ามืดหมดแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มเองนะคะ แต่ว่าที่นี่คือมืดหมดแล้ว คนแอบเยอะนะ
せんにひゃくごじゅうえん。往復。にせんごひゃくえん。
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเยนนะ ต่อไปนะ เป็นสิ่งที่ไอรินเห็นรูปในเน็ตนะ แล้วไอรินก็อยากมาเห็นด้วยตาตัวเอง เพราะงั้นทุกคนมาดูพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม なんかもう一回説明して。
クジラです。これ何これ。クジラ。クジラ。
こちらปลาวาฬ
ホエール、パワー。
ปลาวาฬ
うん。の肉ですね、これ。クジラ盛り合わせ。クジラ、クジラ盛り合わせですね。
กินข้าวเสร็จแล้วนะ ตอนเราเดินกลับโรงแรมกัน คุยกับป๊าป๊าหน่อย
いや、友達だ。
誰？パパ友達の。
友達ですか？違うか。
歩きます。
焼肉。
焼肉。日本だけ。
カラオケありますね。
行きたくない。
パパも行きたくない。
えー、嘘。
本当？ラーメン。あ、ここいっぱい行ってるな。
そうだね。
ベリあれや、ポプラやな。人気あるね。めっちゃ、行列ができてる。
ひらき、ひらきだ。
うん、ヒイラギ、ヒイラギ。
ひらき。
ラーメンヒイラギ。へえ。本当やからな。
めっちゃ近い。
え、
ホテル。
うん、近いね。ここだ、ここだもん。
<laughs> そう。ใกล้มากนะ เดินแค่สองนาทีจากร้าน ตอนนี้ร้านก็ปิดหมดแล้ว ปกติน่าจะปิดประมาณสามทุ่มนะคะ ที่นี่ก็คือ
春春雨やってここ。
ฮะฮะมวย
春、春雨。
ฮารุซาเมะ
うん。ここの町、町。
อ๋อขโนโนมาจิดะ
ここ一番ありますよ、ここ一番。
<laughs>
ここ一番。
よく食べたよ、ここ一番。จริงหรือเปล่าโอนาคาอิปไปจริงหรือเปล่า จริง ตอนนี้เรากลับมาที่โรงแรมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอรินก็จะกลับแล้วนะ แต่ว่ากลับประมาณบ่ายสามครึ่งนะคะ เดี๋ยวจะยังไงก็เดี๋ยวตอนเช้าเราจะแวะทานข้าวที่โรงแรมก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะแวะไปที่เมกาเนบาชินะคะ ก็คือเป็นสะพานที่เป็นรูปแว่นตานะคะ เป็นที่ที่ยูเมมากๆ แล้วก็เหมือนได้ยินมาว่าตรงนั้นจะมีหินนะที่เป็นรูปหัวใจด้วย เดี๋ยวเราไปตามหากัน วันนี้เป็นยังไงบ้างทุกคนชอบไหมคะ บรรยากาศสวยถูกใจทุกคนไหม สำหรับไอรินชอบมากเลยนะ เพราะว่าบรรยากาศตรงที่สุดท้ายอะค่ะ ไอรินเห็นแต่ในอินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็มาวันนี้ได้เห็นกับตาตัวเองแล้วมันแบบสวยมากๆจริงๆ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาได้นะคะ สวยจริงๆค่ะ รับประกันเลย โอเคค่ะ ถ้ายังไงไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนค่ะ บ๊ายบาย パパは神様だからわかる。
現在、京都とか大阪もあれよ、雨や。
京都も雨の。
うん、京都も雨。今日は明日。今日の夜から雨。
じゃあ大丈夫。ここ雨はいつまで？
ここはね、現在地。うわ、ずっと雨やで。くじからごじ、ろくじまで雨。
ろくじ夜？
うん。ずっと雨。 <laughs> 今日ずっと雨。
でも昨日、
昨日、昨日グラバイン、昨日打ってよかったな。
昨日降ってなかった。よかったね。うん。
よかった。昨日よかった。
たくさん旅行した。
うん。そうそう。
よかった。
今日は雨ですわ。
ฝนตก แล้วก็ตกพยากรณ์อากาศคือตกยันหกโมงเย็นเลย คง สรุปว่าเราได้ดูกันแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าฝนตก ก็เลยเก็บภาพมาได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็อดถ่ายรูปด้วย ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงครึ่ง ก็ตอนนี้กำลังเดินกลับโรงแรม เสียดายอะ ถ่ายรูปแค่วิวมาแป๊บนึงแล้วก็ต้องรีบกลับนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักเลย เขาก็กำลังเตรียม เอ่อ จัดนิทรรศการที่นางาซากิจะมีนิทรรศการอาทิตย์หน้านะคะ เสียดายมาก อาทิตย์หน้าลินก็เปิดเทอมแล้ว ก็คงน่าจะแวะดูตามโซเชียลดูตามข่าวนะว่าเทศกาลของเขาเป็นยังไง อยากเห็นเหมือนกันน่าจะอลังการมากเพราะว่าเขาเตรียมตั้งแต่อาทิตย์นี้เลย น่าสนใจมากตอนนี้เรากำลังไปสนามบินนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ลินก็เดินซื้อของฝากให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเทอมแล้วก็เลยซื้อของฝากเยอะหน่อย ก็ต้องฝากเซนเซด้วย แล้วก็ฝากเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ ที่เราจะเจอกันในคลาสต่อไป โอเค ตอนนี้ลินนั่งบัสนะ แล้วก็บัสมีอยู่แบบคนน้อยมาก แบบว่าสบายมาก สามารถแบบนอนได้เลย โอเค เดี๋ยวใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ก็ไปถึงที่สนามบิน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่สนามบินนะคะ ไอรินกลับมาถึงเกียวโตแล้วนะคะ เป็นไงคะ นางาซากิเป็นยังไงบ้าง สวยไหม นอกจากจะมีประวัติศาสตร์ที่เป็นความรู้ให้เราแล้ว ยังมีวิวทิวทัศน์สวยๆให้เราถ่ายรูปแล้วก็รับชมอีกนะคะ ถ้าชอบคลิปเที่ยวแบบนี้อีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย